แล้วก็
แล้วหนูมันไม่ใส่มาเขาใส่หน้าไม่พูดอะไร
นี่ครับ
ก็เลยไม่รู้ในใจ
นี่คือบ้านผม ผมกั้นกำแพง
เออ ใส่มาเดี๋ยว
กลัว
กำแพงเจทันนะครับ ตอนนี้
ไอ้โน้ต กลัวพวกซอมบี้บุกครับ แต่วันนี้ผมจะตะลุยครับ ผมกันไททันบุกด้วยนะครับสักเมื่อไหร่นะครับ เอาละครับ ไปกันเลยครับไปดูบ้านผมกันก่อนนะครับ นี่ครับ น้องผมอยู่ในบ้านครับ
ไม่อยากอยู่ตรงนี้
น้องชื่ออะไรเหรอ พูดชื่อเลยน้องพูดชื่อเลยไม่ต้องกลัว ผมชื่อเนมครับ
ชื่อชื่อ ผมชื่อเนมครับ
ดูมันกำลังง้างธนูใส่ผมแต่ผมใช้หมดธนูอัปเดตครับ นี่ครับ เอาชีวิตรอดของผมครับ นี่คือบ้านผมเองนะครับ ปลูกผักไว้เยอะ ส่วนนี้คือที่ตกปลา ของพวกผมนะครับ นี่ครับ
ปลูกผักไว้เยอะใช่ไหม
แกะผมตึมเลยครับ น้องผมไปล่อเข้ามาในบ้านครับ ไม่เชื่อคุณเข้ามาดูในออฟฟิศแกะของผมผมก่อนครับ skeleton ไหม ได้ค่ะได้ละ นี่ครับ นี่คือแกะ ออฟฟิศแกะมีแกะเต็มไปหมดเลยครับ
ขอโทษนะครับเสียงดังเกินไปครับ
ขอโทษนะครับที่เสียงมันดัง นี่ครับ ผมจะเข้าผมจะออกไปข้างนอกแล้วนะครับ ประตูนี้คุณก็ไม่ต้องไม่ต้องรู้หรอกว่าทำไว้ทำอะไร มันไม่กันแกะนะครับ ตามมาเลย นี่ครับ จะเจอ ออกมาข้างนอกใช่ครับ มันจะมีหลายอย่างมากอันนั้นคือที่ตกปลาเก่าของผม ก่อนที่ผมจะย้ายเข้ามาอยู่ในกำแพงไททันอันนี้นะครับ เอาละครับ เดินหา ให้ตอนกลางคืนเร็วๆจังครับเดี๋ยวไว้ฆ่าสัตว์ เอ้ยตกอุ้ย ไปกันครับ ขอกินแอปเปิลอัปเกรดแป๊บ แอปเปิลทองอัปเกรดแป๊บ โอเคครับ เมื่อกี้เผลอตกเลย นี่ใครเขาเล่นยิงธนูไฟมาวะเนี่ย โน้ต
อะไร
น้องไม่ไฟแต่แรงนะครับ เอาไฟแล้วครับ ตอนแรกมาก็ ไปเลยครับ ผมจะรออยู่ในบ้านเพื่อ ก่อนมืดนะครับ ผมจะเดินไปตัดไม้ไปแต่งเติมบ้านนี่ครับ มองระยะไกลบ้านผมจะเป็นลักษณะ อย่างนี้ครับ
นะครับ
นี่ครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บ้านผมจะเป็นลักษณะอย่างนี้ สวยไหมครับ น้องพอช่วยถอดหมวกหน่อยโน้ต ช่วยถอดหมวกหน่อยผมจะให้ดูหน้าน้องผมนะครับ นี่ครับ รูปหล่อกินหมาฝรั่ง คุณอยากเห็นหน้าของผมไหมเดี๋ยวผมจัดให้ นี่ครับ หน้าหน้าของตัวผมแบบ
เดี๋ยวมึงต้อง
มาครับ
ถ้ามันนัด
ก่อนที่จะมืด
เอาชุดเกราะอีกอันนึงชุดเกราะอีกอันให้ก็ได้
บ้านบางบางบ้านมันน่ะ
แบบน้องโน้ตช่วยไปเอาชุดก่อนหน่อยได้ไหม
ได้เลยจัดให้
เขาเรียกผมว่าพี่นะ โอเคเปล่า มาถึงแน่นอนเอ็งถ่ายวิดีโอนะเว้ย
เอาเครื่องมือไปมั่งเพราะว่ามันต้อง
น็อต โอเคเปล่า
บ้านใครบ้านมัน
น้องโน้ตมันนี่เร็วตามพี่มา นี่ครับเข้าบ้านมานี่จะคลังเก็บของของผม
อันนี้คือ
ชุดเกราะผมยังไม่ได้ใส่สักจะอันเลยครับสักจะอัน
เออเอามา ล็อก คือ น้องคือคือเอาไป คือ
น้องโน้ตไปตัดไม้กันไหม
เอาไป เอา
โน้ตน้องโน้ตไปตัดไม้กันไหม
อืม
มันเริ่มเย็นแล้วนะ ทีนี้แหละผมจะได้ออกล่าไล่ล่าซอมบี้ครับ ผมจะสร้างป้อมตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อรอซอมบี้มันมา
เอาเปิดดูกันนะคะ ได้ห้าสิบไลค์ไป ถ้าห้าสิบไลค์คนจะเข้ามา
อืมบอกเลย นี่ครับผมจะทำป้อมกันไว้ก่อนนะครับ
เกิดของตามคน
นี่ครับผมจะสร้างป้อมกันไว้สัก นิดหน่อยนะครับพอพวก ริปเปอร์ไททันรีบมาผมก็ออกไปนะครับ
เบียดไม่ได้อ๋อ
อัพเดตไม่ได้ไง เพราะอันนั้นมันเรื่องเสียชีวิตไงอัพไม่ได้ เริ่มเย็นนะครับน้องโน้ตเข้าบ้านเร็ว
ได้ได้
เร็วนี่ทางเข้าอยู่นี่ เข้างั้นได้เหรอ เดี๋ยวเพิ่งมาช่วยสร้างป้อมก่อนน้องโน้ต
อืม
มีมีท้อเปล่า
ทอสเหรอนี่เอามาให้
ไฟอ่ะ เอามาปักหน่อย พวกเราจะนั่งว่าซอมบี้อยู่ทางนี้
ข้าวอยู่นี่ นะคะ
นี่ครับมีล็อกนึงที่ยังไม่ติดนี่เสร็จแล้ว นี่คือป้อมของผมด้วยกันพวกซอมบี้พอซอมบี้บุก ผมก็จะบุกด้วยนะครับ
นี่
ทอดอยู่ไหน โน้ตโยนทอดมาให้หน่อย
ออกไปเลยออกไปเลย
โยนทอดให้หน่อย โยนทอดให้หน่อยโน้ต โน้ตโยนทอดให้หน่อยกูอยู่ข้างบนหัวมึงเนี่ย
นี่ ได้ยังอ่ะ
ยังเลย แป๊บนึงนะ มึงออกไปไกลๆกูดิตอนที่มึงโยนแล้ว
นั่นน่ะ ข้างหลัง ข้างหลัง
เฮ้ย
นี่เก็บได้ละ
เฮ้ยมึงนั่งกันนะให้ให้ให้เติ้ลมันนั่งสิ มึงเล่นเวียงตูดกันออกห่างๆอย่างเงี้ย
เอ้า
แล้วเติ้ลก็ไม่มีที่นั่งลูก
มันแรง
ไอ้เติ้ลมันคอยวิ่งดู เพราะเนมถ่ายวิดีโอลง YouTube อยู่ในการเล่นเกม ที่ดูเป็นนักแคสเกมมันเหมือนเต้พี่เต้นะ
ก็ไม่มีซอมบี้มันเปิดหมดนี่ไง
อ๋อนี่ไงถ่ายวิดีโอคือนักแคสเกมแล้ว
เดมมันมาละ
ซอมบี้มายังนะโน้ต
มาละ
เออเอาไปลุยกันโน้ต
มาเลยออกเรื่อยนะ
นี่พี่จะทำประตูไม้นี่ไว้นะ
เออ อะไรวะ ที่เป็นตัวเนี่ยแหละ creeper ครับ creeper มาครับ
ว่าดูบุกเหรอ
เอาระเบิดลงมาในถ้ำระเบิดตู้มแล้วครับ แล้วก็มีเออน่าจะเป็น
แล้วนึงนะครับผมขอวางท็อปเพื่อกันตรงนี้ก่อนโน้ตเราจะคอยยืนอยู่หลังท็อปนะ
พวก น่าจะเป็นพวกไอ้นั่นน่ะแมงมุมน่าใช่ละ
นี่ครับผมจะวางไฟแล้วเดินไปนะครับ
creeper กับแมงมุมครับมาเลยนี้ต้ม
โอ้โห skeleton ยิงธนู
แมงมุมแทบตายครับ
เดี๋ยวผม
แมงมุมแทบตายครับเน้นเอาดาบมากันหน่อย
โน้ตจะลืมว่าเรียกว่าอะไร ไม่เป็นไรครับเขาชอบเรียกอย่างนั้นนะครับน้องผม
เอาดาบมา
ไม่มีดาบโน้ตมันเข้าบ้านมาเลย มันเข้าบ้านมาเลยครับ
อืม
ที่จริงผมมีน้องถึงสามคนเลยนะครับ
เอ้ยมึงมาแวะบ้านยายมั้งป่ะ
ซอมบี้ซอมบี้
เออ
นี่
มาแวะบ้านยายหมามึง ไม่ได้แวะเลยเหรอตรงมานี่เลย
ว่าพวกเราเข้าไปนอนก่อนดีกว่าโน้ต
ไม่อะ
อืม
ถ้าซอมบี้ถึงเช้าครับตอนนี้
เช้ามาครับ ผม
เวลาถึงเช้าแล้ว
จะไม่รอดอยู่แล้วนะครับเนี่ย
มีผลแอปเปิลทองไม่ใช่เหรอครับ ซอมบี้เข้ามาในบ้านได้ไงครับไม่น่าเชื่อครับ
ซอมบี้หมู่บ้านซอมบี้ เอ็น พี ซี นี่ว่า โน้ตเข้าบ้านตรงไหนวะมึงอะ
เอ้ยเฮ้ยขึ้น วางบล็อกขึ้นมา
ไอ้สัตว์แมงมุม อะไรครับคุณแมงมุมทำเลือดผมลดได้แค่ครึ่ง แล้วครับเนี่ยนี่ครับ รออะไรครับคุณเนี่ย
โอเคตายเลย
นี่ครับ
ตัวหลังจะเอาหมาไล่กัดตูดแม่ง
คุณโน้ตอย่าเล่นขี้โกงสิ นี่ครับ พวกเราต้องถอยทัพเข้ามาอยู่ในบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อตามคุณโน้ตนะครับ น้องอีกคนหนึ่งของผมเขาไม่ค่อยเอาโทรศัพท์มาเล่นนะครับเขาเลยไม่ได้ถ่ายด้วย เขาชื่อ เติ้ลนะครับ
น่าเลยคุณต้น จะมาถ่ายคลิปด้วย
วันวันอื่นคุณเติ้ลเขาจะมาถ่ายคลิปด้วยนะครับ โอ้โหคือสามพี่น้อง
ดาบหายไหนกันหมดเลยครับตอนนี้ดาบหายไหน
ไม่ใช้ธนูเหรอคุณโน้ต
ใช้อยู่ครับ แต่ดาบไม่มี
แป๊บนึง ดาบในหีบในห้องนะครับมีนะคะ
หาดูแล้วไม่มีเหรอครับ
จะหาให้นะครับ หนึ่งพูดสำเนียงชัดๆหน่อย
โอเคครับ
ยังไม่ได้หาในนี้เลย มีแต่พวกแหละคุณโน้ตไม่มีดาบอะ
น้ำไม่เอา
หาข้างนอกอย่างคุณโน้ต
ไม่ตี
รองเท้าสวย
นี่มี diamond ครับครับได้เลยครับ มี diamond หกสิบอันที่ไปขุดเมื่อวันก่อนครับ
งั้นเอาไปครับ
มีมีแท่งไม้มาแล้วครับ แล้วนะครับผมจะออกไปช่วยแล้วนะ
มันจะพอเล่นชอบไปนะ
น้องอีกคนหนึ่งของของผมเขาดื่มๆนะครับ ไม่ต้องไปบอกใครนะว่าที่ถ่ายวิดีโออะโอเคปะ จะไปบอกนะเติ้ล นี่ครับ คุณโน้ตอยู่ไหนเหรอ อุ๊ยโทษทีครับ คุณโน้ตว่าไปนอนกันก่อนดีกว่า ว่าไปนอนกันดีกว่า ซอมบี้มันเยอะเกินไปครับนี่ครับเจอตัวหนึ่งแล้ว อุ๊ยสะเทือนตกถ้ำ
ไอ้พวกนี้
มา กลับบ้านดีกว่า ไม่ตกครับ อะไรฮะ แป๊บนึงถ้ามีเสียงดังก็ขอโทษด้วยนะครับ แป๊บนึงขอเข้าบ้านก่อน ถ้ามีเสียงดังขอขอโทษด้วยนะครับ พอดีเขาเรียกให้ทำงานนิดหน่อย
เนม ไปก่อนดิเดี๋ยวตู้ปลามึงนะ
เออแป๊บเดียว
ไม่ตู้อะไรหรอกตู้ปลามึงว่ะ
นึงถ่ายวิดีโออยู่ต้องลง YouTube ไปด้วย
แหม ว่า
มาสำคัญกับชีวิตเนี่ยเราได้เป็นนักแคสเกม
มันไม่มีแล้วมัน
มัน ของคนอื่น มาคุณโน้ตเขานอนยัง ตามผมมาเลย เข้าห้องคุณเลย ห้องคุณมีเตียงหรือเปล่าคุณโน้ต ใส่ใส่เชือก พอแฮปเดี๋ยวผมค่อยออกจากห้อง เราไปเล่นแทนที่แบบ
น้องเตอร์สุดเกรียนมาครับตอนนี้กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่
ถ่ายมาครับสักยี่สิบนาทีก็พอแล้วได้ นี่น้องเต้นเขาติดใจ อ่ะ ลื่นนะ อ่ะแอบเลยเนาะ
โอ้ย
เกิดอะไรต้น
โอ้ยนั่นก็ขาน้องน้องน้องโอ้ยแล้ว
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ขาเฟส
มันเจ็บ ของแม่บอก
เต้นเอาตีนมายัดขาพี่เอง
อุปกรณ์ช่วยยัดสามมิติ ออกมาพูดเร็ว
น้องผมเขาชอบบ้านไททันนะครับ
อะไร
มั่ว ผมรู้จักทุกตัวในไททันหมดเลย เอเลน เกาเย่
ดีครับตอนนี้เจอ creeper ตัวนี้กำลังอยู่ตรงบ้าน
ไม่
ระเบิดตู้ครับ
บ้านผมก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะผมบ้านผมทำมาจากเหล็ก กูจะกูจะบอกว่าลาก่อนแล้วนะ
โน้ตกินข้อ โน้ตกินข้อ
ไอ้ต้นเมื่อวานพี่เล่นลูกจัมโบ้ใช่ไหมพี่ลงทุนลูกเดียวพี่แดกได้ดื่มเลยนะโนเนาะ โคตรแม่นอะแม่นแบบเต้นอะ
บันทึกไว้นะ
เนี่ยเลยนะ เล่นจริง
มัน
ตอนนี้น้องๆเขาปล่อยหมาทำห่าอะไรของเขาไม่รู้นะครับ
ก็รู้เดี๋ยวก็รู้
creeper ไม่กลัวเรานะครับ
อ้อ
creeper ไม่กลัวเรานะครับ creeper กลัวแมวนะครับ
อุ้ยหมากัดครับหมากัดผม ใครใครปล่อยหมาวะ
เอ๊ะครับ
โน้ตมาเราจะลากันแล้วนะตรงนี้ใกล้ๆกูโน้ตจะถ่ายวีโอแล้วต่อไปจะถ่ายวีโอหน้าเลยเพื่อน มาอยู่ใกล้ๆกูโน้ตมาให้
อืม
อันนึง อันนึงมึงตีกูที่อะไร หันหน้าไปทางกูดิหันหน้าไปทาง หันหน้าอีกทางนึงโน้ตหันให้ยืนเหมือนกูอะหันหน้าไปทางฝั่งนั้นอะ หันหน้าเหมือนกูอย่าบังกูดิมึงมายืนทางนี้ดิ เนี่ยยืนทางนี้ยืนยืนกูเออแล้วหันหันหน้ามาไอสัตว์เบียดกูไปถอยขยับน้อย ขยับน้อยขยับอีก นี่ยืนตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยมึงเห็นนะเออหันหน้ามา เงยหน้าด้วยหันหน้ามา นี่อยู่ทางนี้นี่เออเดี๋ยวเพิ่งเงยหน้าพอตรงนั้นแหละลาก่อนนะครับตีตีฮะ ลาก่อนนะครับ บายบายบายถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของผมครับ